สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกเทคนิคการจับผิดสามี โดยที่แบบว่าจับได้คาหนังคาเขาโดยที่แบบว่าไม่มีคำปฏิเสธว่าฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้นอกใจเธอ หรือจะไม่ต้องแบบว่าหรือหาทางแก้ไขด้วยกัน ถ้าสมมุติเรารู้แล้วเราควรปรับปรุงยังไง เราควรทำยังไงนะคะ อันนี้จับผิดเขาก่อน วันนี้มีสามขั้นตอนการจับผิดสามีนอกใจมาให้ฟังนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะต้องเราต้องเป็นพวกเดียวกันกับเขายังไงนะคะ เมื่อเราเป็นพวกเดียวกันกับเขาแล้ว เขาจะกล้า ที่จะเปิดปากคุยกับเรามากกว่าที่เราจะไปทะเลาะกับเขา ถ้าสมมุติเราเอ่ยปากทะเลาะกัน เขาจะไม่คุยกับเราเลย เขาจะเดินหนีเราเลย แต่ถ้าเราเป็นพวกเดียวกันกับเขาก็คือเหมือนเพื่อนเหมือนพี่น้องเหมือนอะไรแบบว่าเขาอยากระบายระบายแล้วสักอย่าง ถ้าเราเป็นพวกเดียวกันกับเขา เขาก็จะเปิดใจคุยกับเรามากขึ้น อาจจะวันนี้แค่นิดนึงพรุ่งนี้เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น มันจะเพิ่ม มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เขาจะกล้าคุยกับเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั่นแหละค่ะ คือเบาะแสที่เราต้องเป็นพวกเดียวกันกับเขาก่อน เพื่อจับผิดเขาก่อนว่าเขาผิดจริงไหมนู่นนี่นั่น แล้วค่อยมาแก้ไขกันว่าเราจะทำยังไงต่อไป แล้วก็ข้อที่สองนะคะ เมื่อเขาหลับสนิทแล้วนะคะ เราไปแอบดูโทรศัพท์เขา ตรงนั้นต้องมีความลับอะไรสักอย่าง หรือว่าอาจจะเป็นในแท็บเล็ต หรือว่าอาจจะเป็นในคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ย แต่นะคะเราบอกเลยว่าร้อยทั้งร้อยก็คือในโทรศัพท์มือถือจะมีความลับอยู่ เราไปแอบดูรูปภาพหรือว่าไปแอบดูการสนทนาใน Facebook ของเขา หรือว่าไปแอบดูใน WhatsApp หรือว่า Instagram หรือว่า TikTok หรือว่าอะไรที่มันสามารถที่จะโทรลิงก์กันได้ มันสามารถที่จะแบบส่งข้อความหากันได้ มันสามารถที่จะวิดีโอคอลคุยกับคนมือที่สามได้ แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่สามนะคะ แอบให้คนอื่นตามเขาวันว่าเขาทำอะไรอยู่ หรือว่าตามสักสองสามวันนะคะ แค่นี้ก็รู้เรื่องแล้ว ว่าเขามีมือที่สามจริงหรือเปล่า